โอ้ นอนสบายเลย โอ้ท่าสวยท่าสวย นอนรับแอร์น่ะประตูแอร์เปิดแล้ว สบายเลยนะ อ่ะไปเพื่อนๆเดินตลาดนัด ไม่รู้ว่าหวยออกอะไร บอกหรือยัง อ่าอันดับแรกก็ ร้านผลไม้ ร้านผลไม้คนสวย โอ้วันนี้ร้านยำ หอยนางรมปูม้ามา นู่น กำลังจับ นี่ร้านผลไม้นะครับ มันเรียกเอาเด้อผลไม้เยอะแยะเลย เงาะ น้อยหน่าก็มี นี่น้อยหน่านั่นเงาะ สาวแหล่ นี่ อะโวคาโดผ่าให้ดูด้วย มีน้อยหน่า น้อยหน่านะครับน้อยหน่า แก้วมังกร แก้วมังกรนะแก้วมังกรลองกองกันนี่ อะโวคาโด น้อยหน่า นู่นสาวแหล่กำลังเรียกน้อยหน่า แหล่ สาวแหล่กรุงเทพ สาวแหล่ กำลังเลือกน้อยหน่าน้อยแหน่ บักเสียบ นี่ ร้านผลไม้นะครับ ร้านผลไม้ แก้วมังกร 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 น้อยหน่าหนัง อ่า ฝั่งนี้ก็ผักสด ผักสดสด ผักสดนะครับ นี่ผักสดๆเลย นู่นร้านปลาหมึก ร้านปลาหมึกปลาหมึก ร้านปลาหมึก บาทบาท เอาหนวดสามไม้
เลือกมาได้เลยค่ะ
ตึ๊ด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  หนวดสามไม้ สามไม้สี่ไม้ห้าไม้หกไม้ เจ็ดไม้ ยี่สิบห้ามีหนวด หนวดหนวดหนวด วางได้เลยไหม
วางได้เลยค่ะลูกค้า
อ่า
เลือกได้ค่ะมือไข่แท้ตัวละยี่สิบห้าเลยค่ะพี่ตัวใหญ่ๆเลย
หมึกไข่ยี่สิบห้า หมึกไข่หมึกไข่ วังนี้ก็ไข่ ไข่ทรงเครื่องนะครับ
พี่ยังไม่ได้รัดข้างล่าง
นี่ไข่ ทรงเครื่อง สาวหมึกคนสวย
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะพี่เดี๋ยว
ไข่ไข่
แป๊บนึงเดี๋ยวมันก็เดินหน้าไป
นี่ หนวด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  หนวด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  หมึกหนวดหมึกหนวดหมึกหนวด พอแล้วแหละ
ราดเลยนะจ๊ะ
อ่าอ่าอ่า หมึกหนวดหนวดหมึก
สามสิบจ้า
จ้ะ สามสิบบาท ข้าวโพดข้าวโพด นี่ ร้านปูร้านยำ ร้านยำนะครับ ยำหอยนางรมยำปูโอ้แมงดาตัวใหญ่ๆ นี่ แมงดาทะเล
วันนี้มีพ่อวันนี้มีพ่อกับแม่มาจ้ะ
<laughs> ตัว
ปกติมีวันนี้ปกติมีแต่ลูกพี่
จัมโบ้เลยอ่ะ
อ่าวันนี้พ่อกับแม่มาด้วย
เออ มียำปูทะเลยำปูม้า แมงดาทะเล แล้วก็หอยนางรมนะครับ ร้านยำกำลังจัดร้าน โอ้แมงดาตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ฟังเลยว่าฟังว่า
ปูม้า นี่ยำหอย ยำหอยนางรมชุดเล็กชุดใหญ่
ไหนดีจ้าป้าจ๋า ใหญ่ใหญ่หนึ่งร้อยชุดเล็กห้าสิบจานน้ำจิ้มพร้อมจ้าป้าจ๋า หอยสดสดใหม่ๆเพิ่งมาเลยจ้ะ
สดสดใหม่ๆยำแซ่บแซ่บ
นี่ยำปูม้าตัวละยี่สิบบาทนะจ๊ะ
แซ่บแซ่บนะครับยำแซ่บแซ่บ
ยำหอยผสมหอยนางรมได้นี่ชุดเล็กห้าสิบใช่ไหม
นะ ได้นี่ได้เลย มาตัวยี่สิบบาทเลือกได้ทุกตัว ยังไม่พร้อมบอกรสชาติได้
โอ้หนูสวยแม่จ๋าปูเพิ่งมาตัวเมียตัวอะไรแม่
เลือกได้
จะมา
แต่เราชอบ
ยำแซ่บแซ่บ
ตัวยี่สิบบาทหนูใช้ปูตัวเมียทั้งนั้นเลยแม่